นี่ครับ เลขรถคันนี้กะน่าลุ้นนะครับ หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ด งวดหันออกเก้าหนึ่งเนาะ งวดนี้บ่แน่เด้อาจจะออกหนึ่งเจ็ด หรือแปดหนึ่งก็ได้อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดได้ครับ เพิ่นว่าเลขแปดเก้านี่ออกยากอย่าว่าเด้อ อันเลขรถแปดเก้านี่เคย ออกมาแล้วเด้บ่แม่นว่าบ่เคยเนาะ ครับ เลขรถแปดเก้า เดี๋ยวบ่าวหน่องจะ จับลูกปิงปองนะครับสองลูกนะครับ ขอเน้นเป็นเลขล่าง นะครับเนาะขอเน้นเป็นเลขล่างเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่าเลขปิงปองงวดนี้สิเป็นตัวใด ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ สองตัวเน้นๆเด้อตาไข่เด้อ มือสั่น ปิงปองลูกแรก ลูกปิงปองลูกแรกครับผม หมายเลขหกครับ หมายเลขหกปิงปองลูกแรกหมายเลขหก ครับ ลูกลูกที่สองครับ ขอแตกสองตัวขอแตกสองตัวเด้อตาไข่ จะบ่แน่นะครับอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ลูกปิงปองลูกที่สองครับ หมายเลขสี่ครับหกสี่ หกสี่ ลูกปิงปองลูกที่สอง หมายเลขสี่ครับหกสี่ ลูกงวดที่แล้วออกสี่หก งวดนี้อาจจะออกหกสี่ล่างก็ได้ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับลองมือนะครับเด้อ เฮ็ดสิ่งใดกะ ขอให้ได้สมปรารถนา ทุกประการครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปเหมือนกันว่าวันนี้เลขธูปตาไข่จะเป็นอีหยังงวดที่สิบหกกรกฎาคมหกแปด เลขปิงปองหกสี่ ขอทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับวันนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมเมื่อนี้เขามาไหว้ตาไข่นำกันแล้วก็มารับโชคไปนำกันนะครับงวดวันที่หนึ่ง งวดที่สิบหกกรกฎาคมหกแปดเบิ่งไหวฟังไหวเพื่อเป็นแนวทางครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ คนที่รู้จักได้เห็นตัวเลขนำ แล้วก็ได้โชคไปนำกันอ่ะเดี๋ยวบ่าวหน่องสิจุดธูปตาไข่แล้วก็มาลุ้นกันครับว่าเลขธูปตาไข่จะเป็นหยัง เลขปิงปองจะเป็นอีหยังงวดนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวไปไหว้ตาไข่นำกันแล้วก็ไปรับโชคนำกันครับผม ตาไข่เอ้ย ขอโชคต่องวดด้วยวันนี้ ใครเข้ามาดูช่องบ่าวหน่องให้ได้รับโชคเด้อ สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อ เอฟ ซี ถามหาว่าเมื่อใดสิขอตาไข่ว่าซั่น เพิ่นละท่าเลขตาไข่อยู่ เอาเน้นๆเน้นๆเลยเด้อ โค้งสุดท้ายแล้วเด้นี่ เอฟ ซี ตาไข่ก็บ่แม่นน้อยเด้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตาไข่ วันนี้ว่าน้องจะจุดธูปขอโชคเด้องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกแปด เลขธูปขอสามตัวตรงๆเลขปิงปองขอสองตัวตรงๆเด้อ อิติอิติกุมาระไกเจดีจะมหาเทโลลาภะลาภะภวันตุเมสาธุ สามตัวตรงๆสามตัวตรงๆ เลขธูปนี้ขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกแปดเด้อตาไข่สิบหกกรกฎาคมหกแปด ใครเข้ามาดูช่องบ่าวหน่อง มาดูเลขตาไข่ขอให้ได้รับโชคกันทุกคนมีกินมีใช้ไม่ขาดมือได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้าน ถ้ามีโชคงวดนี้เดี๋ยวจะซื้อทองให้เส้นหนึ่งเด้อตาไข่เด้อ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปนำกันนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกแปด ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกแปดตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เลขธูปตัวแรก ชัดเจนครับ หมายเลขแปดครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขแปดเลขปิงปองหกสี่ เก้าสี่ได้หมดครับหกสี่เก้าสี่ ครับเนาะ สาธุสาธุศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ตาไข่บ้านบ่าวหน่องเดี๋ยวไปรอรุ่นเลขธูป ตัวที่สองตัวที่สามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ตาไข่บ้านบ่าวหน่อง ว่าตัวที่สองกำลังมาครับ จะไปลุ้นกันว่าเลขตัวที่สองจะเป็นอีหยังเลขตัวที่สามจะเป็นอีหยัง กดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนได้เห็น ตัวเลขตะไคร่ไปน้ำกันนะครับเนาะ สาธุสาธุเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับ นะเมื่อกี้รอบนึงครับผม เลขรถครับหนึ่งแปดเก้าทับ หนึ่งเจ็ด งวดวันหันออกเก้าหนึ่งเนาะลาง โอ้แม่นบ่ งวดก่อนเนาะอืม วันนี้ บ่แน่นะครับ เหลือหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดยังบ่ทันมาแปดเก้าจังซี่ ให้ซื้อติดๆไว้ครับ เพื่อเฮามีโชคไปนำกันนะครับเนาะ สาธุสาธุศรัทธามีบารมีเกิดครับผมอันนี้รถตะไคร่บ้านบ่าวหนองนะครับเนาะแล้วก็สิมีคันใหญ่มันก็สิเป็นนี่ครับ เก้าเก้าศูนย์นี่ เก้าเก้าศูนย์ก็น่าออกนะ นี่ครับเก้าเก้าศูนย์ งวดหันออกศูนย์หกเนาะ นี่ครับวันนี้ครับอาจจะมาขึ้นเลขบนก็ได้อาจจะเบิ้ลก็ได้งวดนี้หรืออาจจะ หามก็ได้เป็นไปได้เบิดคำว่าตัวเลขเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวไปรอรุ่นเลขธูป ตัวที่สองตัวที่สามครับผมตาไข่บ้านบ่าวหนองครับ ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม ตัวเลขตัวที่สองตาไข่บ้านบ่าวหนองนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สองหมายเลขหกครับผม แปดหก แปดหก แปดหกแปดเก้าได้เบิดครับผม สาธุสาธุคิดที่ใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุปูสุคนเด้อจองบ่าวหนองก็เป็นเพียงแนวทาง บ่าวหนองหาแนวทางมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับ คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา ได้รับโชคไปนำกันได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านเนาะครับเนาะ แล้วบ่าวหนองก็สิลงคลิปทุกๆคนให้เบิ่ง คือเคยลงนะครับ เพื่อให้ได้รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ผู้ใดบ่ได้มาไหว้เองกับเบิ่งท่องบ่าวหน่อง แล้วก็อธิษฐานไปนำกันนะครับเนาะสาธุสาธุเลขปิงปองหกสี่หกสี่เก้าสี่ได้หมดครับ เลขธูปแปดหก แปดหกแปดเก้า เดี๋ยวบ่าวหน่องสิกลับเลขไว้ให้นะครับเนาะ นะไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผมศรัทธามีบารมีเกิด สาธุสาธุตาไข่เอ้ย มอบโชคให้สุผู้สุคนในเด้อ แต่รอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ เราลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะเลขปิงปองหกสี่เก้าสี่ได้เบิดครับ แต่ไปรอลุ้นเลขธูปครับ เลขธูป สีนำเลขชุดนี้ให้ออกจนได้เลยบ่าวหน่องสีนำนะครับเด้อ ผู้ใดสีนำกับบ่าวหน่องบ่ สิออกงวดใดก็สร้าง สีนำแต่งวดนี้ให้ออกงวดนี้ก่อน สีนำเลขชุดนี้ให้ได้เลย เพราะว่าเลขชุดนี้ บ่าวหน่องมักไหม บ่าวหน่องมักแห้งเลยเลขชุดนี้ กับบ่แน่ครับ เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้แม่นบ่ งวดนี้ เอามารับโชคไปนำกันนะครับน้องบ่าวหน่องสีนำครับนำนำนำบ่ว่าจะเป็นเลขหลวงปู่ แต่ว่าเลขนี่คุ้นๆคือเลขผู้ใดนอ เลขธูปตัวที่สามหมายเลขเจ็ดครับผม แปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ดหรือแปดเก้าเจ็ดหรือจะเป็นหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้า แปดก็ได้ หนึ่งหกแปดได้เบิดครับผม แต่คันแปลเขาดีๆนี่ มันคือเลขรถคันนี้นะ เลขรถตาไข่นี่นะหนึ่งแปดเก้านี่ นะซื้อหก ก็อย่าลืมเก่านะครับเด้องวดนี้ซื้อหกก็อย่าลืมเก่า มาอีกแน่นอนหกกับเก่านี่คล้องคู่กันอีหลี ก็ลองเบิ่งนะครับเด้องวดนี้เข้ามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน แปดหกเจ็ด แปดเก้าเจ็ดได้เบิดครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขตัวแปรไว้ให้นำนะครับเด้อ เผื่อเพิ่นมาตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าขอเพิ่นตรงๆล่ะ ขอเพิ่นตรงๆงวดนี้ครับผม ศรัทธามีบารมีเกิดตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม ผู้ใดมักเลขชุดนี้ ก็ซื้อไว้นะครับเนาะ เบิ่งให้จบและทุกคนจะพบโชคครับ เลขตาไข่ครับแปดหกเจ็ด แปดเก้าเจ็ด หกสี่เก้าสี่ได้หมดครับก็ขอทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีโชคไปนำกันได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านตาไข่บ้านบ่าวหน่องกันได้โชคงวดนี้ แต่ที่ซื้อสอยทองมาถวายตาไข่อีกสาธุสาธุศรัทธามีบารมีเกิดตาไข่บ้านบ่าวหน่องก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ คือกันบ่ คือกันบ่ <laughs> มันมันตาไข่ จับไปเด้อนี่เด้อตาไข่เอ้ยรางวัลใหญ่เด้อนี่เด้อตาไข่จับไปเด้อรางวัลใหญ่ อืมตาไข่ ตาไข่เอาไว้เลยรางวัลใหญ่นี่เนาะตาไข่เนาะ ครับ รางวัลใหญ่เด้อตาไข่เอ้ยรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อสาธุสาธุสวัสดีครับ